จุฬาราชมนตรีครับเปิดป้ายสถานที่ดูดวงจันทร์ฮิลานะครับที่เขาพระยาเดินธงจังหวัดลพบุรีพร้อมทั้งประกาศขึ้นเดือนใหม่ของปฏิทินอิสลามหลังพบดวงจันทร์ขึ้นบนขอบฟ้าครับ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีครับเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายสถานที่ดูดวงจันทร์ฮิลาลหรือดวงจันทร์เสี้ยวแรกที่เขาพระยาเดินธงโดยมีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายอภิสิทธิ์บุญรอดประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมพิธีครับที่บริเวณเขาพระยาเดินธงตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องมุสลิมได้ปฏิบัติหน้าที่ตามประกาศของจุฬาราชมนตรีในการดูดวงจันทร์ณสถานที่แห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกันและเพื่อให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามชุนนะของท่านศาสดามูฮัมหมัดได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับทราบว่าพี่น้องชาวมุสลิมจะทำกิจกรรมอย่างนี้ในทุกเดือนอีกทั้งเพื่อให้หน่วยงานของราชการและองค์กรทางศาสนามีการเชื่อมสัมพันธ์อันดีต่อกันด้วยครับ โดยจุฬาราชมนตรีพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการอิสลามร่วมกันนั่งดูดวงจันทร์นะครับขึ้นบนขอบฟ้าซึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้เห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าวันที่หนึ่งของเดือนยับมาดิลอาเครฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ตรงกับวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ